ขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบนะครับกำลังเข้าดำเนินการช่วยเหลือประชาชนหลังเหตุงูเข้าบ้านนะครับ ซึ่งเป็นงูจงอางและเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่จำนวนสองตัวนะครับ ซึ่งขณะนี้เจ้าของบ้านก็ได้โทรร้องขอความช่วยเหลือไปทางหน่วยกู้ภัยนะครับ
และอ่าง
แต่อ่างมันอยู่นู่นครับ
นี่ครับ
ไปดูอ่างก่อน
ตรงที่ท่อลงไปครับเนี่ย
เห็นตัวมันไหมอ่างอ่ะ
เห็นครับเห็น
มันมากินอะไรอะครับพี่
มันจะมากินกันครับ
งูอ่ะมันจะมากินกันเองอะเหรอ
ครับ เพราะไอ้เหลือมติดตะไคร่นี่ไง
อ๋อ
แต่ก่อนมีไก่
คือ จงอางมันจะมากินในเหลือมอะนะครับ
เจ้าอางมันอยู่นี่มันท้ายผมจะไปทำปั๊มน้ำผมเห็น
อ๋อ
ตัวนี้ไงอ่างไปอยู่นู่น
ครับ
ไหนอ่ะ
นู่นครับ
อ๋อ นี่เหลือม
เอาอ่างก่อน ไอ้ไอ้เหลือมไปนี่ก่อนแล้ว เอาอ่างก่อนไหนอ่างไหน
<laughs> อ๋อ นี่งูเหลือม ติดตะข่าย นี่ อืม
ใช่
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
ไหนอะอาชา
ใหญ่
ครับ
ใจเย็นใจเย็น เห็นนะป๊อปเห็นนะ
ไหนอะ
นู่นน่ะโคนต้นไม้โผล่หัวมา
เอาละอาชา เฮ้ย ติดไหม
หลุดหลุด
หัวอยู่ในน้ำนะ โอเค
ช่วยจับได้ไหม
มีใครมาช่วยดึงไหม
มีใครเอามีดมาฟันกิ่งไม้ได้ไหม
มีใครมีดฟันกิ่งไม้ให้พี่นะโอ้โห อาชาไม่หลุดเนาะ
ไม่หลุดครับไม่หลุด ไม่
ไม่หลุดไม่หลุดพี่ แต่พี่เอาพี่มาช่วยเอาเอามีดฟันให้หน่อย ฟันมากิ่งไม้
เร็วใครมีมีดมีดมาฟันกิ่งไม้หน่อยเร็ว
มีมีมีดขอขอมีดฟันกิ่งไม้หน่อยครับ
ครับกำลังมาอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ เต้ เต้
มาเลยอ่ะ
พี่ครับเบื้องต้นงูสองตัวนี้เข้ามาทำอะไรกันนะครับพี่
อ๋องูเหลือมติดตะไคร่อยู่งูจงอางจะคาดว่าน่าจะมากินงูเหลือมครับ
แล้วแล้วงูจงอางตัวนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ตัวใหญ่มากครับงูจงอางตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ
ครับ ครับ
ครับ
ส่วนงูเหลือมนี่
น่าน่าจะมากินงูเหลือมที่ติดตะไคร่อยู่
อ๋อครับ
เพราะงูจงอางเป็นเป็นงูที่กินสัตว์ด้วยกันกินงูด้วยกันครับ
ครับ อืม
ทีนี้มันอุดมแล้วเนี่ย มีแหล่งน้ำมันมีมีหมูมีไก่ไม่ให้มันกิน
อาชาครับด้านเนี้ยหน้าออกได้
นะ
ด้านเนี้ย
ใช่แต่มันติดเข้ามา
เดี๋ยวครับไม่ได้เดี๋ยว ตรงนั้นออกไม่ได้เนาะ จะทอดโอ้ยเนี่ยผมซื้อมือ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวถ่ายวีโอ
เฮ้ย
ป๊อปอยู่ตรงนั้น
ครับ
โอ้นู่นเล็กโต
เดี๋ยวให้พวกมาช่วย กำลังมา
ไอ้ยาวประมาณกี่เมตรนะครับพี่
ตัวนี้หลายเมตรอยู่นะประมาณห้าเกือบเกือบห้าเมตรได้
ถือว่าใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่มาก
ไม่มีพิษนะพี่นะ
มีครับมีครับ จงอางแน่นอนครับ
โอ้ ยกอ่างให้พิษ เอ้ย
โอ้โห
โอ้กี่เมตรวะเนี่ย
มีมีกระสอบไหมครับพี่
มันดึง
พี่มีกระสอบไหมครับ
กระสอบลงมา กระสอบถุงปุ๋ยดีเอาถุงถุงใส่ข้าวดีไป
กระสอบเชือกรัดมาพร้อมเลยครับ
เชือกรัดด้วยพี่
เซ่พ่อเชือกด้วยให้เตรียม
กระสอบใหญ่ๆเชือกรัดเชิญเร็วๆครับ กำลังวิ่งแล้วพี่
มันเช้าเห็นสวนนี่เนาะ นี่ไงรอยคอนกระแทกมันอ่ะ โอ้มันไม่ใช่สี่เมตรแล้วอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเข้าไปกันมา
ครับ แล้วพี่เจองูตอนช่วงเวลาไหนครับเนี่ย
เจ็ดโมงสิบห้านาทีครับ
แล้วมันเจอตอนนั้นพี่มันกำลังทำอะไรกันอยู่ครับงู
มันมันกำลังจะเข้ามาหางูเหลือมจะมากินงูเหลือม
อ๋อ คือจงอางกำลังจะกินงูเหลือม
ครับ
แล้วแล้วแล้วงูตัวนี้มันหนีมันหรือว่าพี่ไล่มันมาครับ
ไม่รู้มาจากไหนครับแต่ผมจะมาเปิดมาดูปั๊มน้ำเห็นเลย
อ๋อ
ขวางทางอยู่
พอเห็นแล้วเป็นไงบ้างพี่ตอนนั้น
ก็เขาจะขยับตัว
ครับ
แต่ก็ดูสักพักประมาณสิบนาทีก็เขาไม่ไปไหนเขายังไม่ตกใจเพราะว่า
ไม่ไม่ตกใจเนาะ ไม่พี่ยังไม่ตกใจนะ
ก็ตกใจเหมือนกันครับ
ไม่ไม่กลัวนะ
ก็กลัวครับ
อ๋อครับ
ขนาดนี้
เอ้ย
ขนลุกเลยมันตัวใหญ่มาก
ครับ
เขาน่าจะมากินงูเหลือมนะครับ
ครับ
ไปหมดแล้วไม่เหลือสักตัว งูงูจงอางครับงูจงอางขนาดใหญ่มามามาเอามาเลย
งูอะไรเนี่ย
ถูกไหมครับ
ช่วยถือไว้ช่วยถือไว้ อ่ะใครช่วยจับหางหน่อย
อ่ะพี่ พี่พี่จับหางคนหนึ่งครับ
เดี๋ยวจะยัดใส่กับไม่จับยกตรงนี้เลยจับยกตรงนี้เลยจับยกตรงนี้
อาชา อ่าชา
กระสอบต่ำๆครับ กระสอบต่ำๆครับเอากระสอบต่ำๆครับ เอาเอากระสอบวางนอนก่อนก็ได้ครับ
อุ้ย
เอาเธอดึงไม่ใช่ไม่ใช่เอาเธอดึงกระสอบออกมา เอาดึงครับดึงครับไม่ใช่อย่า เร็วๆเอาเชือกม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 าเลย
เชือกเชือก
เชือกมาเชือกแล้ว จับใส่ไว้เชือกผูกเร็วเชือกแน่นๆผูกเลยผูกเลยผูกทางนี้เลยผูกเนี่ย
ผูกผูก
เออผูกแน่นๆเออ ผูกเลยผูกเลย
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เช้าเนี่ย
ครับ
ไอ้อ่างเลย น้องเดินไปก่อน มาเห็นเกิดออกไปเห็นว้าผวาเลย
เออจับนี่ตัวงนี่ตัวง นี่ตัวง
โอ้ฟันแล้วพี่จับยังไงมันอ่ะ
ก็จับตัดเลยเออตัดเลย
ตัดอย่างเดียว
จับหัวมาตัด ได้
พันดี
มันงอตัวอยู่ จะพันอยู่วะจะตกน้ำ อ่ะดึง
กอดได้จริงๆเนาะ
จะตกน้ำเนี่ย แล้วขอกระสอบด้วยครับนี่ครับ
อาชาอาชาจับหางช่วยดิพี่พี่ก็ได้ครับจับจับหางชูให้เห็นยาวๆหน่อยครับพี่ ให้เห็นความยาวหน่อยครับอ่าครับ แป๊บนึงนะพี่ ขอบคุณครับ
ครับ แจ้งแจ้งมาจับงูเลยครับ แต่เจ้าหน้าที่มาหมดแล้วครับ ครับครับหัวหน้าครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เจ้าหน้าที่มาแล้วครับ มันเป็นงูเหลือมกับงูจงอางครับ
เชือกขอเชือกด้วยครับ
ใช่ครับ ครับผม มันอยู่ด้วยกันนะครับ ทีนี้มัน ก็ไอ้จงอางมันเลื้อยออกไปหน่อยนึงมันจะมากินกันมั้งครับ ใช่ครับเจ้าหน้าที่มา
เจ้าหน้าที่ขับรถออกไป
ครับครับมาทั้ง สว่างวัฒนธรรมกับที่เทศบาลนะครับ ขอบคุณมากนะครับหัวหน้าครับ
ผมให้พี่ไปนะจะโตไปไหน